ADS หนึ่งห้าหนึ่ง Job หนึ่ง Student Code ห้าสองศูนย์สี่แปดเจ็ดเจ็ด นางสาวชิดชบาแดงเงิน วันนี้นะคะจะมาวิเคราะห์โค้กกับเป๊ปซี่นะคะว่าจะมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เริ่มต้นที่โค้กก่อนเลยนะคะ โค้กนะคะเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่ และเป็นเครื่องดื่มสำหรับคนทุกเพศทุกวัยก็ดื่มได้นะคะ เอกลักษณ์ของโค้กก็คือจะเป็นสีแดงนะคะ ที่บ่งบอกความเป็นโค้กนะคะ ส่วนเป๊ปซี่นะคะก็เป็นแบรนด์ที่ออกมาใหม่สำหรับวัยรุ่น เอกลักษณ์ของเป๊ปซี่ก็จะเป็นสีน้ำเงินแดงขาวนะคะ ซึ่งบ่งบอกของความเป็นเป๊ปซี่เหมือนกันค่ะ เป๊ปซี่นี้จะมีดารานักแสดงฟุตบอลนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโฆษณานี้ค่ะ ส่วนโค้กกับเป๊ปซี่แตกต่างกันยังไงนะเหรอคะ ก็จะเป็นรสชาติยี่ห้อก็เกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ ส่วนรสชาติของโค้กก็จะมีรสชาติที่ซ่ากว่าแล้วก็ไม่หวานด้วยค่ะ เป๊ปซี่ก็จะหวานกว่าโค้กมากเลยนะคะ ทางที่ดีโค้กสำหรับทุกคนดื่มโค้กดีกว่าค่ะ